สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ มาดูบ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเนื้อที่ขนาด 1 งาน 43 ตารางวานะครับ บ้านหลังนี้เรารีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ที่ดินหน้ากว้างประมาณ 38 เมตร ลึกประมาณ 17 เมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะครับ เป็นบ้านที่ทำเลน่าอยู่มากๆนะครับ จากถนนทางหลวง 4 เลนเข้ามาแค่ 200 เมตร ตรงนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถแล้วก็เป็นโซนครัวนะครับ พื้นที่ใช้สอยสำหรับครัวนี่เยอะเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนด้านข้างบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลังบ้านนะครับ ระบบน้ำเราก็มีให้หมดนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถทำประโยชน์ได้อีกเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่เปล่า ตัวแปลงที่ดินก็จะมีรั้วรอบขอบชิดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ภายในตัวบ้านก็จะกว้างครับ จะเป็นโซนห้องนอนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนที่1นะครับพอดีผมลืมเอากุญแจมานะครับ ยังเปิดไม่ได้ แต่เราไปดูห้องที่2กันครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่2นะครับ ห้องก็จะประมาณนี้นะครับ ห้องที่1ก็เช่นเดียวกันนะครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำนี่ก็ทำใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูห้องที่3กันครับ ห้องก็จะประมาณนี้นะครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำนี่ก็ทำใหม่ทั้งหมด เรามาดู location กันนะครับ จากที่ดินแปลงนี้นะครับ ไปโรงเรียนชุมชนประมาณ 900 เมตร ไปศาลจังหวัดเชียงคำประมาณ 3 กิโลเมตร ไปร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดประมาณ 8 กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลเชียงคำประมาณ 13 กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอเชียงคำประมาณ 14 กิโลเมตร เป็นทำเลที่ดี การเดินทางสะดวก ใกล้ถนนใหญ่ ใกล้เมือง แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยวนะครับ ตรงนี้บริเวณข้างเคียงก็จะมีบ้านคนอาศัยอยู่ แล้วก็วิวสวย บรรยากาศดีนะครับ ใครที่มองหาที่ดินในตัวอำเภอเชียงคำหรือว่าจังหวัดพะเยานะครับ แนะนำเลยนะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะครับ ราคานี้รวมภาษีรวมโอนหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม แล้วก็บ้านนี้ก็พร้อมอยู่ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตามข้อมูลที่ลงไว้ให้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ